สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะเจอกันเช่นเคยนะครับ กับผมขวัญชัย Live and Sound นะครับ วันนี้ตามหัวข้อคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมาทำ กระเดื่องนะครับ ชุดกระเดื่องนะครับ ผมจะทำเป็น อี พี อี พี ไปนะครับสำหรับชุดกลองครับทำให้ครบทุกชิ้นเลยนะครับ แต่ อี พี แรกนี้ผมจะทำเป็น เฉพาะกระเดื่องก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการ Export พาพี่น้อง จับมือทำตั้งแต่ Export เสียงออกมายังไง แล้วเราตัดไฟล์เสียงยังไง รวมถึง นำไฟล์ wave ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนำไปทำซาวด์ฟ้อนต์นะครับ วันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วลองเสียงให้ดูเลย นะครับ ผมจะไม่ลองในคาราโอเกะนะครับ ผมจะลองเฉพาะ เฉพาะในโปรแกรมเวนาให้ให้ดูนะครับ ให้ให้ดูให้ฟังกันนะครับโทษที สำหรับ พี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ได้เอกสารในการทำซาวด์ฟ้อนต์นะครับ หรือว่าโปรแกรมต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยแจกให้อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ผม พาพี่น้อง ท่านทำนะครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ สั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมีเทคนิคแบบนี้หรือความรู้หรือไม่ว่าจะเป็นปลั๊กอินหรือโปรแกรมต่างๆ ผมจะนำมาหยิบยื่นให้พี่น้องและก็ เอฟ ซี ท่านนำไปใช้นำไปศึกษากันนะครับทีนี้ทำนะครับณตัวอย่างนี้นี่ ผมจะใช้เป็นโปรแกรม Cubase นะครับในการ Export นะครับ หรือว่าพี่น้องท่านไหน ที่ไม่มีโปรแกรม Cubase อะไรประมาณนี้นะครับ อยากจะ Export จากตัวเขา นะครับ ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่หน้าที่นี้ผมจะให้สะดวกกว่านะครับ ผมจะทำการเปิดขึ้นมานะครับนี่ แล้วก็จะมีประเด็นอีกนะครับ ประเด็นก็คือว่า แป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่ผมจะพาพี่น้องทำนะครับ พี่น้องหลายท่านนะครับ จะเจอปัญหาแบบว่าเวลาเราจะทดสอบชุดกลองเวลาตีทอมตึ้ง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 อะไรประมาณนี้ เหมือนด้านหลังผมนี่แหละ เราจะทำยังไงนะครับ ในการนำ มิดี้อะไรเข้ามาทดสอบ ชุดกลองของเขาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะทำเป็นคลิปให้คลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะต่อจากเอ่อ จากเอ่อ ไม่ว่าจะเป็น snare นะครับ จากกระเดื่องไม่ว่าจะเป็น snare อะไรพวกนี้ก่อนที่จะต่อ snare เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ในการ Export เอา มิดี้ ไฟล์แบบนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็จัดการ add พวก เครื่องชิ้นตีอะไรพวกนี้เข้ามานะครับ ว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ แต่ อี พี นี้ผมจะทำเป็นกระเดื่องก่อนนะครับ ทีนี้ ฟังนะครับ ฟังกระเดื่อง แบบนี้นะครับ เอ่อผมจะ ทำการ Export ด้วยวิธีนี้นะครับ ผมจะไม่ Export ในโปรแกรม Cubase นะครับ เพราะว่าที่ผมทำ Export มาทุกครั้ง บางครั้งไฟล์เขาเขาเรียกว่าไฟล์ไฟล์ใน MIDI บางครั้งอาจจะไม่สมบูรณ์อาจจะติดขัดนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็เวลา Export มันจะ Error นะครับ ผมจะทำการ Export ในโปรแกรมของเขาโดยตรงเลยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เสียงเป๊ะเหมือนกันนะครับ ไม่พลาดนะครับ ไม่พลาด โดยการคลิกเข้ามานะครับท่านไหนที่มีโปรแกรม บี เอฟ บี สาม เหมือนของผมตัวนี้นะ ให้ทำแบบนี้นะครับ คลิกคำว่าคลิกตรงนี้นะครับ คลิกคลิกก่อนนะครับ ที่เราจะ Export นะครับ ทีนี้ ให้เราไปคลิกตรงหัวมุมตรงนี้นะครับ ตรง Browse นี่แหละ เราจะไปหน้า Desktop นะครับ แล้วเราจะสร้างขึ้นมาเป็น ไฟล์ใหม่นะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับ ผม พิมพ์คำว่ากระเดื่องนะครับ แบบนี้กระเดื่องแล้วกด Enter นะครับ ซ้ำนะครับ ซ้ำ กดทีแป๊บหนึ่งนะครับ พิมพ์ใหม่ ครับ เป็น เอาเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ไอ ซี เค นะครับ คลิก คลิก ทดสอบแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้คลิกทดสอบนะครับ ทีนี้ผมก็จะ select ตรงนี้นะครับ เข้าไปแล้วก็ select แบบนี้นะครับ เขาก็จะไปอยู่ในตัวทดสอบแล้วนะครับ คลิกทดสอบแบบนี้นะครับ ถามว่าปุ่มด้านล่างนี่ตรงตรงบิตตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น สามสิบสอง แบบนี้ให้ท่านเปลี่ยนเป็น สิบหก บิตแบบนี้นะครับ ให้ทำตามผมนะ เวลาท่านทำเป็น ยี่สิบสี่ บิตหรือ สามสิบสอง เนี่ย เวลาเราจะไปตัดปลายเวฟตรงนั้นมันจะมีปัญหาครับ จะมีปัญหาทีนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านไหนที่ ตามผมไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูใหม่นะครับ ทำให้เข้าใจช้าๆนะครับ ทำตามผมแบบนี้แหละ แล้วท่านจะท่านจะเป็นไว ท่านจะ รู้ไวนะครับ นี้ได้แบบนี้เสร็จนะครับ ปกติแล้วเวลาถ้าผมกดเล่นตรงตรงเพลย์ตรง โปรแกรมตรงนี้เนี่ย คือโปรแกรมเขาจะเล่นอัตโนมัตินะครับ ผมต้องกดเล่นแบบนี้ก่อนแล้วผมมากดอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เขา Export เสียงออกมานะครับ ทีนี้ ผมจะกดนะครับ ผมจะกด โทษทีนะครับ โทษที ผมจะกดเล่นนะครับ เดี๋ยวผมขอ ให้เขากลับไปอยู่ตรงที่เดิมก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะทำการกด Export ก่อนนะครับ Export ไปเลยนะครับ ทีนี้ผมกดเล่นนะครับ อ่าผมจะเอาแค่นี้นะครับจะเอาแค่นี้พอนะครับเพราะว่าเสียงกระเดื่องที่เขาเหยียบไปจะจะมีหลายเสียงแล้วล่ะตอนนี้อยู่อยู่ใน อ่า Export ตรงนี้นะครับเรากด stop เสร็จนะครับทีนี้ อ่าโปรแกรมตรงนี้เราก็ปิดไปได้เลยนะครับปิดไปได้เลย ผมจะไม่เซฟนะครับจะไม่เซฟ แล้วเราจะไปดูว่าที่เรา Export นะครับมีไฟล์ wave หรือยังนะครับเราจะไปดูนะครับ เดี๋ยวผมปิดโปรแกรมตรงนี้ไปก่อนนะครับมาคลิกดูตรงนี้ครับว่ามีไหม นี่ฮะคลิกมาแล้วนะฮะ ทีนี้ผมก็จะพาพี่น้องนะครับเข้าไป ที่โปรแกรมตรงนี้นะครับ SoundFrog Pro ตรงนี้นี่เวอร์ชันตรงนี้ดีมากนะครับในการตัดไฟล์เวฟนะครับ ผมจะ double click เดี๋ยวเขาจะตัดเสียงไมค์ผมแป๊บหนึ่งนะครับผมจะไม่พูดนะครับผมจะให้เขา run ขึ้นมาเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อย เข้าไปจัดการตรงนั้นนะครับ อ่าตรงนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสวมหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อจะพาพี่น้องทุกท่านนะครับในการตัดนะครับตัดเสียงนะครับ ทีนี้ เมื่อเมื่อกี้เรา ไปที่หน้าเดสก์ท็อปใช่ไหมฮะที่เราบันทึกไว้ใช่ไหมฮะ คำว่าคลิกทดสอบนะครับ ผมหาดูก่อนตรงนี้นะครับตรงนี้ double click เข้าไปครับนี่ ท่านเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะ คลิกให้ฟังครับนี่ เห็นไหมฮะ นี่ ให้ท่าน สังเกตนะครับสังเกตไฟล์เวฟนะครับเห็นไหมฮะไฟล์ตรงนี้นี่จะเรียบเขาจะเรียบนะครับตรงนี้ก็ไม่เรียบเท่าไหร่นะครับตรงนี้จะเรียบกว่า แล้วไฟล์เขาจะเต็มกว่าแล้วตรงนี้เห็นไหมฮะสังเกตจะมีหยักๆตรงที่เมาส์ผมชี้ตรงนี้นะครับ เขาจะไม่เรียบเขาจะคล้ายๆว่า เป็นเหลี่ยมเป็นหยักนิดหน่อยนะครับครั้นจะมาเอาตรงนี้ก็ห้อง เขาเรียกว่าห้องหางเสียงมันมันสั้นเกินไปครับไม่ได้ครับ จะมาเอาตรงนี้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับ แต่ต้องดูนะครับดูดูด้วยนะครับ เห็นไหมฮะท่านท่านเห็นเห็นตรงนี้ไหมฮะ ที่เมาส์ผมชี้ตรงนี้นะฮะเส้นเขาจะมีเส้นปะเล็กนะครับนี่ ช่องว่างตรงนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่มีนะครับไม่มี นี่เขาจะเต็มนะครับเขาจะเต็มหมดนะครับ ที่ผมแนะนำบอกว่า ต้องเอาไฟล์เวฟให้สมบูรณ์หน่อย ถ้าแหล่งที่มาของท่านดีแล้วท่านมาตัดมาแต่งแบบนี้แล้วท่านไปทำซาวฟอนต์จะเป๊ะมากนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริง เป็นประสบการณ์จริงที่ผมเจอมาที่ผมทำมานี่แหละนะครับเป็นแบบนี้นะครับส่วนมากเขาจะไม่บอกกันนะครับส่วนมากเขาจะไม่บอก อาจารย์ที่เขาทำเก่งที่เขาทำซาวฟอนต์ขายนี่เขาจะหวงมากนะครับเทคนิคแบบนี้นะครับ ทีนี้ ผมจะทำการตัดนะครับผมมั่นใจแล้วล่ะนะครับถ้าพี่น้องท่านไหนไม่มั่นใจนะครับเอาทำยังไงนะครับอาจารย์ ผมจะเผยเทคนิคให้นะครับให้ใช้เมาส์ตรงสกอร์เมาส์ลูกล้อเมาส์ของท่านนะครับเลื่อนขยายแบบนี้นะครับท่านเลื่อนเลย ครับ ท่านเลื่อนแล้วท่านจะเห็นนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไฟล์ไหมฮะ นี่มันเป็นหยักแบบนี้แหละครับ บางครั้งหยักก็ไม่เรียบนะครับแต่ตัวนี้ หยักนี้ เขามีหยักนิดหน่อยแล้วเรียบขึ้นบนนะครับแต่ตรงนี้เห็นไหมฮะ มันต่างกันนะเห็นไหมฮะมันต่างกัน เราก็เลื่อนดูนะครับว่าไฟล์ตรงไหนที่มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับที่มันดีที่สุด เราจะเอาแบบนี้นะครับเอาแบบนี้ ทีนี้ มาตรงนี้นะครับยุบ scroll เมาส์ลงไป นะครับ ยุบ scroll เมาส์ลงไปทีนี้ ผมมั่นใจผมจะเอาตรงนี้แล้วล่ะไฟล์ไฟล์ห้องเสียงตรงนี้นี่นะครับ ผมจะทำการ คลิก แล้วก็ลากคลุมทั้งหมดนะครับลากคลุมแบบนี้นะครับคลิก ซ้ายนะครับลากคลุมทั้งหมดไม่ใช่คลิกขวานะครับทำการตัดไปนะครับตัดไป ทีนี้ ผมจะทำการลากคลุมตรงนี้อีกนะครับเพราะผมต้องการเอาไฟล์เดียวนะครับไฟล์ที่สมบูรณ์ที่สุดนี่แหละ แบบนี้นะครับแล้วผมตัดไปนะครับตัดไป เนี่ยท่านเห็นไหมฮะเราจะได้แบบนี้นะครับเราจะได้ไฟล์เต็มแบบนี้เลยนะครับนี่ที่ผมถึงบอกว่าเส้นของเขานะครับให้เป๊ะที่สุดนะครับแล้วก็ช่องว่างพวกนี้อย่าให้มีเยอะนะครับ ทีนี้เราจะมากำหนดตรงหัวห้องเขาเขานะครับตรงนี้ให้ชิดนะครับให้ชิด ห่างเกินไปก็ไม่ดีนะครับห่างเกินไปไม่ดีเราใช้ในใช้ scroll เมาส์เราเลื่อนหานะครับโทษทีโทษที ทีนี้ผมจะมาเอาตรงนี้นะครับคัดมาตรงนี้มันก็ห่างเกินไปใช่ไหมเวลาเขาเวลาเราเล่นดนตรีเหยียบตุ๊บตุ๊บตุ๊บแบบนี้ครับ เวลามันห่างจะจะให้เขาเรียกว่า มันจะไม่ทันนะครับมันจะช้าไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าเราไม่ไม่สังเกตดีๆเราจะไม่รู้นะครับแต่ถ้าเราสังเกตเรื่องรายละเอียดของเสียงดีๆเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยนะครับไม่เหมือนเครื่องเป่าไม่เหมือนพวกกีตาร์อะไรนะครับ ทีนี้ผมจะติ๊กเอาตรงนี้นะครับผมจะเอาใกล้ใกล้หัวใกล้หัวหัวห้องหัวเสียงเขาที่สุดนะครับเนี่ยให้ตรงเป๊ะเลยนะครับแบบนี้ แล้วให้ท่าน ติ๊กนะครับติ๊กลากคุมมาเลยนะครับ หลายท่านบอกว่าถ้ามันยาวแบบนี้ล่ะทำยังไงครับท่านก็ใช้ scroll เมาส์เลื่อนให้เขาย่นแบบนี้นะครับแล้วก็ ลากคุมทั้งหมดแล้วตัดครับ นี่ เห็นไหมหัวห้องท่านชิดนะครับเดี๋ยวผมจะคลิกให้ให้ให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับทีนี้เรามาดูตรงตรงตรงนี้ก่อน ตรงนี้ปกติถ้าหางเสียงช่องช่องที่ผมแนะนำให้เมื่อกี้นะครับที่ว่า เขาไม่มีช่องว่างของหางเสียงนี่ ถ้าเรา export กลองชุดเอ่อเอ่อโทษทีนะครับกลองจังจังหวะจังหวะกระเดื่องที่เขาเหยียบ เหยียบสมมติตึ๊บ แบบนี้เนี่ยแล้วเขาเว้นระยะห่างของหางเสียงให้ยาวขึ้นเนี่ย เราเลือกเอายาวๆนั่นแหละฮะแล้วเลือกดูเสียงด้วยว่าเสียงตรงไหนสมบูรณ์ที่สุดเราเอามานะครับ ทีนี้ ปกติผมจะให้หางเสียงของเขาประมาณหนึ่งวินะครับแต่ตรงนี้มันเขาเรียกว่ามันจำกัดจริงๆนะครับมันสั้นหางเสียงมันสั้นผมจะให้แปดวิพอนะครับผมจะลบออกนะครับลบตรงเก้านี่ออกให้มาประมาณนี้ครับผมจะลบออก ให้เหลือประมาณแปดวินะฮะ ตัดไป นี่ ให้เหลือประมาณแปดวิแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราลองฟังโทนเสียงเขาดูนะครับ โอเคก็ได้อยู่นะครับก็ได้อยู่แต่ว่าเสียงเขา เบาไปหน่อยเราจะเพิ่มเสียงนะครับณตัวอย่างนี้นี่คือผมหยิบยกชุดกระเดื่องมาให้ฟังเฉยๆนะครับแต่ว่า เราจะปรับแต่งโทนเสียงกระเดื่องเราแบบไหนก็หลายท่านคงจะรู้แล้วแหละแต่ถ้าไม่รู้ยังไงเดี๋ยววันหลังผมจะทำคลิปให้นะครับทีนี้ต่อ นะครับมา มาตรงคำว่า process นะครับแล้วมาตรงคำว่า volume นะครับท่านไหนไม่ทันก็ย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ ทีนี้ผมจะพรีวิวฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวผมฟังเสียงดูก่อนเพราะว่าผมดูหางเสียงเขาแล้วมันพีคเกินไปนะครับผมฟังเสียงแป๊บนึง ยังแตกอยู่นะครับยังแตกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลดลดลงนิดนิดหนึ่งนะครับ อ่า ได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้ เดี๋ยวฟังเสียงดูครับ อ่าโอเคนะครับโอเคได้ประมาณนี้ ทีนี้ เราจะทำการเซฟไว้นะครับเซฟไว้เพราะว่าเราเดี๋ยวเราจะไปทำซาวด์ฟ้อนต์นะครับ ทีนี้เซฟไว้ก่อน จะเซฟธรรมดานะ save as นะครับ save as ไว้ จะไปหน้าเดสก์ท็อปนะครับไปที่ อ๋อเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งอ่าคลิกทดสอบนะครับนี่ ตรงนี้ไฟล์เก่านะครับไฟล์ใหม่เราจะใส่เข้าไปเป็น อ่า kick นะครับคลิก สามห้านะครับ นี่ ทำการเซฟไปนะครับท่านไหนโทษทีนะครับท่านไหนนี่นี่ช่องนี้นะครับ ท่านไหนเป็น เอ็ม พี สาม เป็นอะไรนะครับให้ท่านมามองดูคำว่าเออ เว็บ Microsoft แบบนี้นะครับเว็บ Microsoft อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เว็บ Microsoft ตรงนี้เราคลิกเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับถ้า ตรง template นี้ให้เป็น สิบหกบิต mono แบบนี้นะครับอย่าเป็นสเตอร์นะ ให้เป็นสิบหกบิต mono แบบนี้นะครับแล้วเราทำการกดเซฟไปนะครับ ทีนี้ ได้แบบนี้เสร็จเราเอาอีกไฟล์หนึ่งครับเพราะว่ากระเดื่องต้องมีสอง สองใบนะครับ อ่าสามห้าสามหกนะครับ นี่เซฟไปอีกรอบหนึ่ง เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นหกนะครับ แล้วเซฟไปนะครับ นี่ ทีนี้เราปิดไปนะครับนี่หลายท่านสงสัยนะครับว่าสามห้าสามหกเราจะจำได้ไงเบอร์กองอะไรประมาณนี้นะครับผมมีเอกสารแจกให้นะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวท่านทำแบบนี้ก่อนเดี๋ยวท่านจะเข้าใจครับ ค่อยๆไปนะครับค่อยๆไป ทีนี้ ไฟล์เว็บเราสมบูรณ์แล้วใช่ไหมฮะ อ่าเดี๋ยวผมถอด หูฟังก่อนนะครับ เราได้ไฟล์เว็บสมบูรณ์แล้วใช่ไหมฮะทีนี้เราจะไปที่โปรแกรมซาวเอ่อโทษทีนะครับโปรแกรมเบนานะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา สักครู่นะครับสักครู่ นี่ ดับเบิลคลิกขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วทำการสร้างนะครับโดยคลิกคำว่า new นะครับ new file แล้วปุ่มนะครับแล้วพิมพ์คำว่า คลิกนะครับ click กดโอเคนะครับ ไปที่ sample นะครับตรงนี้นะครับเราไป add เสียงเข้ามานะครับเพิ่มเสียงนั่นแหละนะฮะ หน้า desktop แล้วไปที่คำว่าคลิกทดสอบนะครับ เราคูมเอาสามห้าสามหกนะครับ open นะครับ ท่านไหนไม่ทันก็ย้อนกลับไปนะครับย้อนคลิปกลับไปนะครับช้าๆนะครับไม่ต้องรีบครับ A I C K อ่ากดตกลงไปนะครับ ทีนี้เขาได้มาแบบนี้นะครับ เราจะพิมพ์ไปสามสิบห้านะครับ ตรงนี้ก็สามสิบหกนะครับ ไม่ต้องขีดนะครับเขาจะขีดให้อัตโนมัตินะครับเวอร์ชันนี้นะครับเวียนาเวอร์ชันนี้เขาจะขีดให้อัตโนมัติ Enter ไปแล้วเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมามาตรง root key นะครับพิมพ์สามสิบหก Enter นะครับเลื่อนไปเป็นสามสิบห้าแล้ว Enter นะครับ หางเสียงเลื่อนลงมานะครับผมจะใส่ประมาณสักหก นะครับ นี่ หก แค่นี้นะครับทีนี้ มาคำว่า preset นะครับ new preset ขึ้นมาตรงนี้ถามพิมพ์ได้ไหมได้ครับแต่ส่วนมากผมจะติ๊กแบบนี้เลย เอาให้อัตโนมัติเลยนะครับทีนี้ ใส่ไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับชุดกลองนะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดอย่าใส่ preset ตรงนี้นะหลายท่านงงนะครับมาใส่ preset ตรงนี้ไม่ได้นะครับ แต่ที่ท่านจะใส่ preset ตรงนี้คืออะไรคือท่านมีชุดกลองหลายชุดนะครับท่านจะตั้งเอ่อโทษทีนะครับท่านจะตั้งเป็น ชุดกลองแบงค์นี้เป็นแบงค์ศูนย์นะอีกแบงค์หนึ่งเป็นแบงค์หนึ่งและอีกแบงค์หนึ่งเป็นแบงค์สองแบงค์สามแบงค์สี่อะไรก็แล้วแต่นะครับท่านมาตั้งเป็น preset ตรงนี้นะครับเป็น preset เขานะครับ ทีนี้ ผมจะคลิกโอเคนะครับอ่ามาแล้วนะครับเสียงกระเดื่องเรานะครับเพราะว่าผมทดสอบอ่าเวอร์ชันนี้ เสียงเขาจะเพี้ยนนะครับเดี๋ยวผมจะไปทดสอบอีกเวอร์ชันหนึ่งให้ดูนะครับเสียงจะเป๊ะมากนะครับ ทีนี้ผม save as นะครับ ไว้ตรงหน้าเดสก์ท็อปแล้วก็ ไปที่คลิกทดสอบนะครับเดี๋ยว save ไว้เลย ทีนี้เรียบร้อยนะครับปิดนะครับปิด เราถามว่าจะ save ไว้ตรงนั้นไหมนะครับเรากดไปเลยนะครับนี่ ทีนี้เรามาคำว่าเวียนนานี้ก็ได้นะครับหรือไปตรงที่ คลิกทดสอบนี่ก็ได้นะครับ เขาจะมาเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ตรงนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไป นี่เขาจะมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบ อให้ฟังนะครับสวมหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับ นี่ มาแล้วนะครับสามห้าสามหก เป๊ะนะครับ แล้วหลายท่านบอกว่าอาจารย์ครับมันเสียงมันมันเบาหน่อย เพิ่มยังไงเพิ่มตรงนี้ได้ไหมได้ครับตรง global global ตรงตรงนี้ครับ สังเกตคำว่า ดี บี ตรงนี้เพิ่มได้ได้ครับเพิ่ม ถ้าเพิ่มเลขธรรมดาเขาจะลดนะครับถ้าเราลบลบลบก่อน ใช้สัญลักษณ์ในการกดตรงแป้นคีย์บอร์ดของเราหรือ ในโน้ตบุ๊กก็กดลบนี่ฮะตรงแพดนะครับเครื่องคิดเลขนี่แหละฮะเครื่องแป้นตัวตัวเลขนี่แหละ กดลบแล้วก็ใส่ลบสิบแปดลบสิบห้าลบยี่สิบสองยิ่งลบ เสียงเขาจะเพิ่มนะครับยิ่งไม่ลบเราใส่ตัวเลขธรรมดาเสียงเขาจะลดนะครับต้องเข้าใจแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมมีอีกวิธีหนึ่งเทคนิคในการเพิ่มนะครับผมจะเพิ่ม layer นะครับ เพิ่ม layer เอา Copy วางนะครับ วางนะครับ เอาอีก นะครับ Copy วางสามห้า สามหกนะครับ Copy แล้ววาง แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง ทีนี้ลองดูนะครับ เห็นไหมฮะ ท่านเห็นความต่างไหมฮะที่ที่ก่อนก่อนหน้านั้นคือเสียงจะเบานะครับพอเราเพิ่ม layer แบบนี้เสียงเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้ได้แบบนี้เราก็ save ทับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ save ธรรมดานี่แหละแต่เราทับเข้าไปนะครับ ทีนี้เขามาแบบนี้แล้วนะครับเขามาแบบนี้แล้วเราลบตรงนี้ออกไปนะครับคำว่า back ออกไปเพราะมันเป็นไฟล์เก่านะครับ หลายท่านสงสัยเอาแล้วไฟล์ตรงนี้มันมาได้ไงนะครับตอนที่เราไปทำในโปรแกรม อ๋อ โปรแกรม SoundForge เมื่อกี้นะครับเขาเป็นไฟล์เขาเรียกว่า ก่อนก่อนหน้านั้นที่เราทำไม่มีนะครับพอหลังทำเสร็จเขาจะเซฟเป็นไฟล์ใหม่อะไรประมาณนี้ให้ครับเขาก็ติดไฟล์มาแบบนี้ เราทำการลบไปครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ทำการลบไปเลยนะครับไฟล์เก่าตรงนี้เราก็ลบไปเลยนะครับเราเอาไฟล์ใหม่สามไฟล์เราไว้เป็นพอนะครับ นี้ก็กด delete นะครับลบไปเลยเดี๋ยวแค่นี้นะครับ ทีนี้ท่านก็ได้เป็นซาวด์ฟ้อนต์ kick นะครับทำซาวด์ฟ้อนต์แล้ว เดี๋ยวการรวมรวมยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมจะทำเป็น อี พี ให้จบ อี พี ก่อนสำหรับชุดกลองนะครับแล้ว ผมจะทำเขาเรียกว่าพาพี่น้องทำ รวมซาวด์ฟ้อนต์นะครับให้จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยให้เรียงตามชื่อมาเลยนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ นี่แหละนะฮะเทคนิคในการทำ ซาวด์ฟ้อนต์นะครับ เป็นชุด คลิกนะครับหรือว่ากระเดื่องนะครับเนี่ย อี พี ที่หนึ่งนะครับไงฝากพี่น้องนะครับเข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมีเทคนิคแบบนี้หรือความรู้หรือสอนพี่น้องทำ พวกซาวอะไรต่างๆใหม่นะครับพี่น้องท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ ติดตามผมได้ สองช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะครับขวัญชัย Live and Sound หรือทาง Facebook นะครับขวัญชัยนารายณ์ นะครับผมก็จะอัปโหลดไปสองช่องทางนะครับแล้วก็ พี่น้องหลายท่านนะครับทักเข้ามานะครับบางครั้งผมจะเห็นในอีเมลผมนะครับพี่น้องหลายท่านทักเข้ามาบอกว่า อาจารย์ครับขอบคุณมากแล้วอยากได้นู่นนั่นนี่แล้วในการแปลงไฟล์ พี พี เอฟ หรือ พี พี ไอ อะไรพวกนี้มันทำยังไงนะครับ ผม ไม่สามารถที่เข้าไปตอบให้ท่านได้นะเพราะว่า ช่อง YouTube ช่องเก่าของผมนี่คือช่องขวัญชัยน่าเป็นขวัญชัยซาวนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ YouTube ท่านก็ได้ ยกเลิกนะครับช่องผมไปนะครับไม่ให้ผมนำ ที่ผมทำคลิปเข้าไปช่องนั้นได้นะครับเพราะว่ามีการเขาเรียกว่า เอ ไอ เขาตรวจสอบ นะครับเขาตรวจจับได้ว่าผมได้ไปทำการละเมิดอะไรสักอย่างนะฮะ แล้วก็เขาก็ไม่อนุญาตให้ผมไปทำช่องนั้นนะครับผมก็เลยมาทำช่องนี้แทนนะครับยังไงฝาก พี่น้อง ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงฝากกดติดตามเยอะๆนะครับแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ความรู้อะไรดีต่างใหม่นะครับที่ผมจะแนะนำให้แล้วก็หยิบยื่นให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปใช้กันนะครับวันนี้ ผมขวัญชัยLive and Sound นะครับยังไงก็ต้องขอตัวจากลาพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี ที่สองนะครับ อี พี ที่สองในการทำ snare นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ